สี่สิบแต่คนไม่รู้ว่าสี่สิบ ไม่รู้ว่าไปดึงหน้ามา
เห็นผลค่อนข้างเร็วเลย หนึ่งเดือนนี่คือหน้ายกกระชับ
อยากรู้ประสบการณ์เคสจริงๆที่จำฝังใจไม่รู้ลืมของหมอจ๊อบ
เคสล่าสุดเลยละกัน เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง เขาเคยฉีดฟิลเลอร์ เขามีปัญหาเรื่องร่องแก้ม ใต้ตาแก้มตอบ ขมับตอบ หน้าเขาดูหย่อนคล้อย เขารู้สึกเขาไม่มั่นใจ คือเขาอะเคยไปฉีดมาแล้ว แล้วเขารู้สึกว่ามันบวม มันล้น ตอนนี้เขาคือหายหมดแล้วแหละ เราก็เลยบอก เอางี้ไหมคะ เป็นโปรแกรมที่อยู่ได้นานเลย ลองฟิลเลอร์ไหม ฟิลเลอร์เหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเติมหน้าแก้มบริเวณขมับเพื่อให้ยกกระชับตรงนี้นิดนึง ตรงร่องแก้มซึ่งคนมีปัญหาบ่อยมากเลย
ค่ะ
ทุกคนคิดว่าขมับไม่เต็มแล้วยังไงลองดูนะคะ เติมขมับเนี่ยยกหน้าแก้มได้นะเห็นผลค่อนข้างเร็วเลย หนึ่งเดือนนี่คือหน้ายกกระชับของเราเติมเท่าที่จำเป็น คือส่วนใหญ่คนทุกวันนี้เขาไม่ได้ต้องการความแน่น เขาไม่ได้อยากที่จะมาทำให้มันสวยเหมือนคนอื่น เราก็แค่อยากกลับไปเหมือนตัวเองตอนอายุ สามสิบ แค่นั้นเอง
ถ้าใครเนี่ยนะคะอยากเห็นรอยยิ้มของตัวเองหลังฉีดก็ต้องมาคุยกับหมอจ๊อบแล้วคุณจะรู้ว่าที่ออมทองของเราเนี่ยไม่ได้มีดีแค่น้องสาว